สุราษฎร์ธานี
นี่
อุบลราชธานี
เยียบ
อุทัยธานี
เมืองทองธานี
เก่งมาก สุดยอด
เลยคำจำกัดความของปรัชนีก็คือ รุ่นใหญ่สายฮาถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขหกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นหน้าแล้วบอกเลย เห็นก็ฮาแล้วนะครับและนี่โอ้โหมาสองคนด้วยเห็นใจคุณปลิวคุณแจ็คจริงๆจะให้ทายสองคนรวมกันก็เกรงว่าเงินคุณจะไม่พอเอาเอางี้แล้วกัน ให้คุณทายคนเดียว
เดียว
คุณตี
โอ้
คนเดียวเลยคุณตีคิดว่าคุณตีอายุเท่าไหร่
สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้าปีคำตอบแรกของคุณครับ มาถามสายสืบของเราดีกว่า
เขาหล่อ
น้อยไปไหมอ่ะ
น้อยไป
น้อยไปพี่ตีอยู่มานานมาก
ใช่
ใช่
แต่อยู่อีกไม่นานนะ
อยู่อีกนาน
อยู่มานานมากแต่ว่าอยู่อีกไม่นานแล้วแหละพี่ตีอ่าเอาเล่นเล่นหยอก
ใช่ถ้าพูดถึงเลขหกก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
เออ
วิ่งหันแล้วค่ะ
แสดงว่าเลขหก
ห้าพอ
แสดงว่าเลขหกไม่ใช่
เลขหกแต่ห้าเท่าไหร่นี่แหละ
รีบว่า
ต้น
ห้าห้าสิบสามครับ
คิดเหมือนกันเลย
คิดเหมือนกันเลยอ่ะ
ประมาณต้นๆนี่แหละ
ฉันก็ต้องไปที่ห้าสิบสี่
อ้าวแม่
อ้าว
อ้าวแย่งหนูไปกันหมด
ห้าสิบสามก็ต้องต่อที่ห้าสิบสี่
อ่ะถ้างั้นหนูก็ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า
พอไหมอ่ะ
คุณเหลือตัวช่วยโค้ชอัพใช้ไหม
ไม่ต้องใช้ไปเลย
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้ด้วย
อ่ะไม่ต้อง
คุณใช้ตัวช่วยโค้ชอัพมาแลกเป็นตัวช่วยผมไหม
เฮ้ยแลก
แลก
แลกไหม
แลกเลยไม่เยอะเลยนี้
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ ไม่เยอะเลย
อ่ะคุณหลุยอายุห้าสิบสี่ปี คุณตีเป็นน้องคุณหลุยครับ
อุ๊ยอุ๊ยแปลยังไงแปลไม่ออกอ่ะ
ตอบเลยตอบเลยนี่เยอะเลยนี่เยอะแล้ว
อ่ะ
ห้าสิบสอง
อ่ะ
ห้าสิบสองปีเอาล่ะตอบมาแล้วว่าห้าสิบสองปีมาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดโดนหักปีละ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งคุณเหลืออยู่ สองหมื่นห้าพัน บาท เต็มที่สองปีมาลุ้นกันครับปรัชนีหมายเลขหกคุณตีครับคุณอายุห้าสิบสองปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมไอ้ไอ้
ใช่ครับ
ไง
เอาละถูกเป๊ะๆเลย โบนัส ห้าพัน บาทไปเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตีพี่หลุยฮะ
นี่ถ้าเกิดตอบไม่ผิดอีกผมจะควักเงินให้คุณแล้วนะครับ
เออ
เอางี้แล้วกันเงินที่เหลือเนี่ยคุณเก็บไว้เดี๋ยวตอนกลับบ้านเดี๋ยวผมขับรถไปส่งบ้านทั้งคู่เลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
นะจะได้ไม่จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถไง
เอาง่ายๆดีกว่าปัสนีคนที่หกเขากลับบ้านไปแล้วครับ
เอาฮะ
ยังอยู่
แล้วคนที่เจ็ด
เออเออเอ็นเอ็นเกมเขากลับบ้านแล้วเหรอ
เออเออ
กลับไปแล้วครับ
เอาอย่างนั้นเลย
ก็คิดว่าหมดข้อผมแน่ๆ
เอาแล้ววันนี้คุณหลุยกับคุณตีมาด้วยกันได้ยังไงอ่ะ
อ๋อก็คือ
ก็คือ
บ้านอยู่ใกล้ๆกัน
ครับเขาขับรถมาผมก็ใส่เข้ามาครับ
ใช่ครับ
อ๋อจริงๆไม่ได้ไม่ได้สนิทกัน
คือเขามีตังค์แต่ผมรู้จักทาง
อ๋อ
คือผมผมมีตังค์เติมน้ำมันครับแต่ว่าเขารู้จักทางเขา
อ่า
ผมรู้จักทางใช่ครับ
เป็นคนขับ
อ๋อมีประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
ครับผมเอื้อเฟื้อกันครับ
แล้วจริงๆสนิทกันไหม
โอ้
โอ้โห
เอาถ้าแบบถ้าเจอกันเนี่ยมันมันเกินสามสิบปี
ครับ
แต่ถ้าทำงานร่วมกันเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบปี
ยี่สิบ
ยี่สิบปี
ครับ
ครับ
เริ่มเข้ามาเป็นตลกได้ยังไงสำหรับคุณตี
เป็นตลกได้ไงผมมากับเอกพจน์วงนาคครับ
อ่า
อ่าเป็นนักร้องอ่ะก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเขาบอกว่า
อ๋อตีเป็นนักร้องด้วยเหรอ
ไม่ใช่เป็นครับ เขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปเจอพี่เด๋อไปหรือเปล่าแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบพี่เด๋ออยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
ตั้งแต่สมัยดูเทปอ่ะเขาบอกไปเดี๋ยวไปหาพี่เด๋อเฮ้ยอยากเล่นตลกไว้ก็เลยไปกับเขา
อ่า ครับ
ก็เลยไม่กลับบ้านเลยผมก็อยู่บ้านพี่เด๋อเลย
ผมเริ่มเล่นตลกเอาที่เป็นตลกจริงๆนะอ่าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ครับ
อ่าผมเล่นมาก็สามสิบกว่าปีแล้ว
อ่า
อืม
สามสิบกว่า
นี่ต้องบอกว่าอยู่ในครอบครัวตลก
ใช่เพราะว่าจริงๆชวนชื่นนะเหมือนเหมือนครอบครัวผมเริ่มเล่นลิเกกันเนี่ยก็อยู่กับพี่น้องก็รวมกันจิ้มผมทุกคนอยู่รวมกันหมด
ตัวจริงเลย อืม
พอเล่นตลกพ่อก็ลากมาเล่นตลกเริ่มตั้งคณะ
ครับ
มาด้วยกันแล้วก็เล่นยาวมา
อืมเออแล้ววันนี้โอ้โหวันนี้อุตส่าห์มานี่แบบแหมน่าจะแบบเล่นตลกให้เราดูสักนิดนึงได้ไหม
เอาได้ได้ได้อยู่แล้ว
อุ้ย
แล้วสองคนพอเหรอ
เล่นได้
ตลกทีมหนึ่งมันน่าจะมีสักห้าคน
อ่า
อ๋อเหรอน่าจะมีสักห้าคน
ทีมต้องมีห้าคน
ครับผม
เออวันก่อนมีมาสามคนพอดี
ใครฮะ
ฝากมาหน่อยได้ไหม
ใครเขาเล่นเขาเล่นได้เหรอ
ได้แต่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
ครับ
โธ่ เดี๋ยวมันทำอะไร
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คุณคุณ
คุณนายครับ
สวัสดีครับผม
เป็นอะไรนะ ของเรานี่แบบว่าคือไม่รอช้าไม่ยืดยาดเราเล่นกันโป๊ะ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 
โอเคงั้นทั้งหมดจัดแถวนะครับผม
ได้ครับ
เรียงตามลำดับความรอใครรออยู่หัวแถวครับ รออยู่หัวแถวเลย
อ๋อจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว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 วิ่งทำไมเนี่ย วิ่งทำไม ไม่ต้องวิ่งครับเดินธรรมดาก็ได้
นี่
อ๋อ
เมื่อเมื่อก่อนผมก็เล่นอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มแก่วิ่งไม่ไหว
ถอยหลังถอยหลังอ่ะ
นับก่อนว่าทั้งหมดมากันกี่คนหัวแถวนับ
หนึ่งสองสี่
ดังๆนับให้มันดังๆ
เฮ้ยอุ้ย
อะไร
อะไร
ไม่
ตีแล้วเนี่ยพี่ตีแล้วเนี่ย
ตลกไม่มีพี่ไม่มีน้องบนเวที
ตีซะพี่หน้าเหลือไม่ทันเลย
พี่หน้าเหลืออยู่แล้ว
เหรอ
ทำหน้าตึงไว้ทำหน้าตึงไว้
อ่า
ทำหน้าตึงไว้ นับให้มันเข้มแข็งครับนับแบบใช้ชาติทหารเคยดูอ่ะ
ยังไงครับ
ยังไงวะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อ๋อได้ครับ
หัวแถวนับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ แบ่งเพื่อนนับบ้างดิ คุณนับหนึ่งอย่างเดียวครับหัวแถวนับหนึ่งอย่างเดียว โอ้ย คือ นับหนึ่งเฉยๆ
อ่ะ
หัวแถวนับหนึ่งเฉยๆ นับหนึ่งครับหัวแถวนับหนึ่งคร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 ับหนึ่งได้ ได้ได้ อันนี้ไม้
เอางี้ดีกว่าผมว่าคือผมขอสละสิทธิ์ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอาทำไมฮะ
ผมมีตลกน้องใหม่มาอีก
เอ้ยพูดไปเล่นไป
เออเดี๋ยวถ้าตลกน้องใหม่ผมฝากเด็กคนได้ไหม
ใครอ่ะ
เอมาเอมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เรียกเขายังไง
เอ้าทำไม
นี่เขาคนจ่ายตังค์
เอ้าก็เขาอายุน้อยก็เรียกเอก็ถูกแล้วไง
เออ
มีเงินเขานับว่าน้องมีทองเขานับว่าพี่
พี่เอมาครับพี่เอมาครับ
อ๋อเล่นตลกด้วยฮะ
ขอโทษนะฮะเดี๋ยวว่าเออเชิญน้องสามคนมาด้วยเลยมานี่มานี่
มาด้วยมาเลยมามามาเอาหมดสี่คนนี้เลยเหรอ
นี่เลยนี่
อ่า
แล้วพวกเราทำไงฮะเนี่ย
พวกเราเหรอ
น่ากลัว
ก็คอยเป็นเทรนเนอร์
ยืน
อยู่ข้างพี่เอ
เทรนเนอร์
เอา
ดีกว่า
อ่ายังไง
อย่างนี้ดีกว่าครับเพราะว่าทางนี้หลายคนเดี๋ยวให้สามคนยืนสามคนยืน
หนึ่ง หนึ่ง
ยัง
นี่จำนี่พวกเองต้องจำเขาเป็นตัวอย่างตลกมันต้องเล่นแบบนี้
ใหม่ยังไม่มา
ใช่
อ่าหัวไว
คุณต้องจำคุณต้องจำเขาไว้
ครับผม
แบบนี้เดี๋ยวงี้
ยังไงฮะ
เอาแอร์แอร์ยืนก่อนเลย
อ่าแอม
ได้ยินเหรอ
ไปทีละคนทางนี้ถอยมานี้ครับทางนี้ถอยมานี้ทีละคนเดี๋ยวส่งทีละคน
เอาส่งทีละคนนะเมื่อกี้นับเป็นภาษาไทยไปแล้วครับต่อไปนับเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
ครับผม
หัวแถวนับ
one two
four
เฮ้ยใช้ได้ ต่อไปนับเป็นภาษาจีนหัวแถวนับ
ภาษาจีนเหรอ
ภาษาจีน
เอกกี้เข้าไปนี่ออกมา
เกียรติฉันแรงนะ
อะไรนะ
เกียรติฉันแรง
เปลี่ยนให้ดีกว่า
อะไรนะ
อันนี้มันมันมันเจ็บเอานี้ดีกว่า
อ๋อมันดังอะ
อันนี้
อันนี้ไม่เจ็บ
อันนี้ไม่เจ็บ
อันนี้ใช้ตีหรือใช้แทงฮะ
อันนี้ไม่เจ็บเพราะว่าอันนี้มันนิ่มครับนี่ดูก่อนบีบดู
อุ้ยคุณคุณ
บีบดู
อุ้ยคุณคุณ
แล้ว
เฮ้ย ไงอะ
หมายถึงว่าคุณครูเขาเคยเห็น
ต่อไปนี่เป็นภาษาจีนหัวแถวนับ
เจ๊กตะเกียบ
ข้าวต้ม
เช็คบิล
เช็คบิล
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
เพิ่งจะสั่ง
เฮ้ย ได้
ได้
ได้ได้ได้ โอเคโอเคโอเคเยี่ยมมาก
อ่าอ่า
ที่
เยี่ยมมาก
โอเคนะ
ตกใจเหรอที่ตกใจ
ฮะต่อไปต่อไปอะไรต่อไปต่อไป
จังหวัดที่ลงท้ายด้วยธานี
สถานีธานีได้
ธานี
ออกมา พี่เอ
ครับผมเหรอ
ครับผม นะ
ลงท้ายด้วยธานีเริ่มจากคุณ
ปัตตานี
ไม่มี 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 พี่เอเห็นไหมครับพี่เอเห็นไหมครับอย่าผิดนะครับ เพราะถ้าพี่เอผิดนี่เฟสชิลอาจจะกระเด็นไปได้
อ่ะ
คุณ
สุราษฎร์ธานี
นี่
อุบลราชธานี
เยียบ
อุทัยธานี
เมืองทองธานี
เก่งมากครับ
เฮ้ย
สุดยอดเลยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ตี
อะไร
เมืองทองธานีมันไม่ใช่จังหวัด
อีกหน่อยเขาจะตั้งเป็นจังหวัดแล้ว
ใช่
จังหวัดที่มีหนึ่งพยางค์
หนึ่งพยางค์พี่เอ
อ่ะผมมาอ่ะมามา
อ่านี่
หนึ่งพยางค์เริ่มจากคุณเลย
แพ้
อ้าว
น่าน
อ่า
นนท์นนท์
เอ๊ะ
เดี๋ยวอะไร
เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไร
พี่ตี
ทำไม
มันต้องนนทบุรี
นนถูกแล้ว
มันจะนนยังไงอะ
เวลาไปซื้อทุเรียนคุณซื้อบอกว่าไงไปซื้อทุเรียนที่ไหน
เมืองการเมืองการ
เงยอย่าดื้อดิ อย่าดื้อดิ
อันนี้ถือว่ายอม
อันนี้ถือว่าเป็นไงครับพี่เอครับการเล่นตลกยากไหมครับ
เป็นไงโอ้ต้องบอกว่านี่ต้องฝึกทักษะแล้วก็แบบต้องใช้ไหวพริบเรียกว่าฉกฉวยกันบนเวทีนี่แบบเยอะมากเหมือนกัน
ใช่ จริงครับมันก็ต้องใช้ไหวพริบจริงๆฮะ
ถ้าแบบสนใจแบบอยากจะแบบเชิญแบบไปออกรายการหรือออกแบบไปแบบจ้างงานนี้ได้ไหม
ใครสนใจโทรมาที่รายการนะฝากเบอร์โทรไว้เดี๋ยวเราโทรกลับไปเองนะ
ฝากเบอร์เราสิ
เออฝากเบอร์เราสิ
ฮะ ไม่ไม่โทรมาแล้วเวลาติดต่อเราไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราวางมัดจำท่านด้วยครับ
อ๋อกลัวกลัวเขาเลื่อนงาน
กลัวเขาจะไม่จ้างเราครับ
อ๋อ
กลัวเขาคืนกลัวเขาคืน
โอ้โห บริการทุกระดับเลย
เราบริการทุกระดับครับ
เออ
แถมไอติมทอดได้ไหมแถมไอติมทอด
ไอติมทอดแถมเลี้ยงฟรีทั้งงานเลยครับ
เออวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณคุณตีนะครับขอบคุณคุณคิงขอบคุณคุณหลุยขอบคุณคุณนายและขอบคุณคุณจุ๊บจิ๊บนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.